ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยูกลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Rodeo Stampede นั่นเอง อ่า วันนี้นะคะ นิวก็จะมาทำการจับหมาป่านั่นเอง เป็นหมาป่าตัวที่เจ็ดนะคะ ก็นิวได้ทำการอัพฟาร์มหมาป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นิวก็จะมาทำการจับหมาป่าตัวที่เจ็ดของเรานั่นเอง อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้นิวก็จะขอมาตอบข้อสงสัยก่อนอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือ อ่า มีน้องๆถามมาว่าบอส อ่า อะไรนะ ไม่ใช่บอสสิ ช้างกระดูกจับยังไง คือตอนแรกนะคะ ก็มีคอมเมนต์มา หนึ่ง หรือ สอง คอมเมนต์ แต่พอไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห คอมเมนต์มาหลั่งไหลมากค่ะว่า ช้างกระดูกจับยังไง ช้างกระดูกจับยังไงนะคะ ก็ตอน ตอนนี้พี่นิวก็ขอบอกเลยนะคะ ว่าช้างกระดูกเนี่ยต้องทำภารกิจบอสนั่นเองนะคะ ภารกิจบอสที่จะได้มานะคะ น้องๆเนี่ยก็ต้องอ่าทำ mission ให้สำเร็จนะคะ ให้ผ่านให้ผ่านจนกว่าเราจะได้รับภารกิจบอสนั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็ทำการอัพฟาร์มนะคะ อัพฟาร์มให้มันแบบว่า อ่า ผ่านภารกิจอะ เออ คือมันจะบอกอยู่ว่าน้องต้องทำอะไรบ้างนะคะ น้องๆเนี่ยถึงจะได้ อ่า ภารกิจบอสมา อ่า โอเคค่ะ ก็พอจะเข้าใจเนาะ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ เอ่อ ไม่รู้จะพูดไงแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ก็นี่นะคะ เราก็จะมาทำการ อ่า จับหมาป่าตัวที่เจ็ดนั่นเองนะคะ อ่ะก็วันนี้ก็มาดูกันว่าหมาป่าตัวที่เจ็ดของเรานะคะ
Okay.
จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ในแมปของหุบเขานั่นเองนะคะ แล้วก็น้องๆบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่นิวเนี่ยไม่ไปแมปใหม่สักทีนะคะ ก็คือแมป อ่า ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ยัง coming soon อยู่เลยนะคะ เพราะว่า Android นะคะ ยัง อ่า เด็กดอยอย่างพี่นิวเนี่ย ยังไม่มีโอกาสที่จะได้รับการอัปเดตของเกมนี้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแค่ อ่า ชาว iOS นะคะ ที่ยังได้ ที่ได้การอัปเดตของ อ่า แบบ แบบล่าสุดนั่นเองนะคะ พี่นิวก็ อ่า ต้องรอต่อไปนั่นเอง อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะไป อ่า จับ อ่า หมาป่าตัวที่เจ็ดกัน ก็ไปดูกันว่าหมาป่าตัวที่เจ็ดเนี่ยจะจับง่ายหรือยากนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่นิวขอใช้ตัวนี้นะ ควายเทอร์โบนะคะ หรือบัตเตอร์ฟอร์รี่ของเรานะคะ นำทีมไปนะคะ โอเค นำทีมเพื่อไปจับหมาป่าของเรากัน แล้วก็ไปดูกันว่าหมาป่าตัวที่เจ็ดนะคะ จะจับยากหรือง่ายนั่นเอง ไปเลย let's go ไปเลย โอเคค่ะ มาเลย ก็คือ อ่า ที่เท่าที่ทราบนะคะ คือปกติเนี่ย อ่า ในแมปของ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า หุบเขานะคะ โอ้โห รู้สึกว่าอันที่หายากสุดน่าจะเป็นหมีนะ หมีน้ำแข็ง เอ้ย หมีแบบว่า หมีตัวที่เจ็ดอะ ที่นิวเพิ่งหาล่าสุดมานั่นเองนะคะ คือนิวใช้เวลาเล่นอยู่หลายวันเลยนะคะ กว่าจะเจอนั่นเองนะคะ อ่า แต่เราก็มารุ้นกันนะคะ ว่าหมาป่าตัวที่เจ็ดเนี่ยจะเจอง่ายหรือเปล่านะคะ มา ปั๊บ อ่า ชแนป โอ้ย เจอเจ้ากวางมูส ทะลุเข้าไป โอ้โห กระเด็นกระดอยเลยทีเดียวนะคะ โอ้ย โอเค ก็นิวก็ภาวนาว่าขอให้เจอไวๆนะคะ เพราะว่า อ่า <laughs> เพราะว่าแบบไม่อยากใช้เวลาเล่นหลายวันอะ อ่า นิวก็พยายามสะสมทุกตัวให้ครบนะคะ เพราะว่าคนที่เล่นเกมนี้นะคะ ก็ต้อง ก็คือจุดประสงค์เดียวกันคือแบบว่า อ่า สะสม ตัว อ่า ละครนะคะ สะสมสัตว์ให้ครบนั่นเอง อ่า โอเค ซึ่งอุปสรรคมันก็อยู่ที่ว่าเงินที่ใช้ในการเปิดฟาร์มนะคะ ที่เราจะมาหาสัตว์ตัวใหม่นะคะ โห แพงมากนะคะ โอเค ก็คือหลังๆนี่ฟาร์มละเป็นแสนนะคะ <laughs> อย่างฟาร์มนี้เป็นต้นนะคะ แสนห้านะคะ ตัวนี้ อ้าว จะใช้เหรียญแล้วกัน จะเจอไหมเอ่ย แป๊บ อ่า หมาป่าตัวที่เจ็ดนะคะ มาลุ้นกัน แท็บ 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 โอ้โห ตอนนี้ สามหมื่นเมตรแล้วค่ะ ดูท่าแล้วจะ โอ้ย อ่า ปั๊บ อุ้ย ร่วง <laughs> โอเคค่ะ มาหากันใหม่นะคะ มาดูว่ารอบนี้เราจะเจอหรือเปล่า แจ๊บ อ่า อุ้ย เจอแล้วค่ะ ตอนนี้เราเจอหมาป่าตัวที่เจ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ อุ้ย เป็นตัวสีเขียวนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการจับมันกัน หนึ่ง สอง สาม ได้ไหม อู้ยูฮู ได้แล้วนะคะ ป่า ยูฮู ตอนนี้นิวก็ได้หมาป่าตัวที่เจ็ดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เย้ ก็เป็นตัวที่จับได้ไม่ไม่ยากมากนะคะ เมื่อกี้นิววิ่งไปนะคะ ในระยะทางร้อยกว่าเมตรนะคะ เจอด้วยนะคะ ก็โอ้โห ไม่ต้องเข้าไปลึกๆเลยนะคะ มันชื่อว่า Time Locker Dog นั่นเองนะคะ เป็นสายพันธุ์เดียวกับตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวไหนเราหมีอ่ะ เอ้า กดไม่โดนนะคะ ที่เป็นหมีตัวสีฟ้าๆเนี่ย Time Locker Bear นะคะ เป็นสายพันธุ์เดียวกันนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห แต่ว่าหมาของเราเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ ก็ ถือว่า อ่า จับได้ไม่ยากนะคะ เพราะว่านิวเล่นอยู่ประมาณ อ่า ห้าหกรอบนะคะ ก็ตัดต่อมาบ้างนะคะ ที่ อ่า ส่วนที่แบบว่าจับ จับไม่เจอนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จับ จับมาได้ก็คือแบบว่า อัดทันพอดีนะคะ ตอนที่กำลังจะจับนะคะ ก็แม่เกือบไม่ทันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเกมนี้เป็นอะไรที่มีปัญหากับการอัดเหลือเกินนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นิวก็ได้มาแล้วนะคะ หมาป่าตัวที่เจ็ดนั่นเองนะคะ ตัวสีเขียวตัวนี้อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปวิ่งมันดูกันนะคะ ว่ามันอ่ะจะวิ่งเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยนะคะ let's go yeah โอเค เราไปดูกันค่ะว่าหมาป่าตัวที่เจ็ดนะคะ มันจะวิ่งยังไงอ่าโอเคโอ้โหเป็นตัวเขียวอือเลยค่ะแบบว่า สีสันโดดเด่นนะคะในหุบเขาของเราตัวนี้นะคะ อ่าก็วิ่งไวนะคะตัวนี้ วิ่งไวมาก อ่าการการได้เหรียญของการวิ่งนะคะก็โอ้ ปั๊บอ่ะก็พอๆกับอ่าสัตว์หมาป่าตัวอื่นนั่นเองนะคะก็ถือว่าไม่มีอะไรพิเศษนะคะก็คือมีแค่สีสันนะคะที่แบบว่าแตกต่างไปจากเพื่อนนั่นเองโอเคก็มาดูกัน อ่านี่ค่ะ time loker dog ของเรานะคะสายพันธุ์เดียวกับ time loker Bear นะคะ โอเคค่ะก็เป็นตัวสีเขียวๆตัวนี้นั่นเองนะคะจับได้ไม่ยากนะคะก็อันนี้ก็คือหมาป่าตัวที่เจ็ดของเรานั่นเองก็จับมาให้ดูกันแล้วนะคะโอเคต่อไปมันก็จะเป็นฟาร์มของ eagle นะคะหรือนกอินทรีนั่นเองนะคะกับฟาร์มของอ่า moose นะคะกวางนั่นเองนะคะนิวก็ต้องไปขอหาตังมาอัพฟาร์มก่อนละกันนะคะเพราะว่าตอนนี้สามฟาร์มที่เหลือเนี่ยใช้เงินเยอะเหลือเกินนะคะเดี๋ยวขอเวลาไปอัพฟาร์มก่อนละกันแล้วเกิดถ้าเกิดมี map ใหม่มานะคะหรือว่าอัปเดตแบบ Android อย่างนิวเนี่ยอัปเดตแบบใหม่ได้แล้วนะคะนิวก็จะมาทำการเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะคะโอเคค่ะวันนี้นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็วันนี้ก็มาอ่าจับ time loker dog ให้ดูกันโอเคก็นะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนได้แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะจะได้รู้ว่าจับจับง่ายหรือจับยากนะคะโอเควันนี้นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะยูบ๊ายบายค่ะ เย้